Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปี โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ suzuki dot co dot th หรือโชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ นักเตะทุกคนต้องชิดซ้ายเมื่อเจอเขาคนนี้ พี่ป๋องกพลทองพลับฉายาลิงลม จัดเต็มพร้อมความสุดยอดบนผืนหญ้าที่หาตัวจับได้ยาก ลุยได้ทุกสนามรับฟรี สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เป็นต้นไป กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่ เอฟ ซี ออนไลน์เท่านั้น เล่นบนคอมมันกว่าแน่นอน คลิกลิงก์ด้านล่าง โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิ่ง ใช้แล้วถูกใจไม่บาดไม่คันน้องชายสะอาด ขนไม่เป็นตอรู้สึกโล่งสบาย นวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัย ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายใบมีดเป็นพรีเมียมเซรามิก ไม่กินขนและไม่ขึ้นสนิมกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมหัวรองหวี สอง ขนาด รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มครับ สั่งซื้อราคาพิเศษกดลิงก์ที่ใต้วิดีโอได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ เนื้อหาหลังจากที่แดนแอชเวิร์ดได้ออกจากทีมไป แล้วก็มีควันหลงต่างๆออกมามากมายครับ ทั้งบทสัมภาษณ์ เรื่องราวของบอร์ดบริหารนะครับ แล้วก็อัปเดตภายในทีมด้วย เช่นเดียวกับข่าวซื้อขายนักเตะที่มีมาฝากกันครับ กับดีลใหม่ที่หลายคน รอลุ้นอยู่นะครับ เป็นนักเตะที่ไม่เคยมีต้นสังกัดมาก่อนครับ วันนี้นำมาฝากกันหนึ่งดีล รวมถึงฝั่งขาออกด้วยที่มีข่าวเชื่อมโยงมาอย่างต่อเนื่องว่าจะมีแข้งออกไป สองถึงสาม คนนะครับ วันนี้ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบก็รบกวนฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เนื้อหาที่นำมาฝากกันเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นมาที่ฟีดของทุกท่านในทุกๆวันนะครับ ก็เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารของยูไนเต็ดก็ฝากกดติดตามไว้สักคนละหนึ่งครั้งครับ รายงานจากเดวิดออนสตีนครับ พูดถึง คนที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกับการซื้อขายนักเตะในช่วงตลาดซัมเมอร์ต่อไปก็คือช่วง สองพันยี่สิบห้า นะครับ ไล่มาตั้งแต่ช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมไปจนถึงซัมเมอร์ และก็สื่อหลายสื่อก็บอกว่ายูไนเต็ดต้องใช้เวลาอีกหลายตลาดเลยกว่าจะ เปลี่ยน ขุมกำลังชุดนี้ให้ผ่องถ่ายออกไปและมีผู้เล่นใหม่เข้ามาเพื่อรูเบน อโมริมในการสร้างทีมระยะยาวนะครับ โดยคริสโตเฟอร์วิเวลครับจะมีส่วนร่วมกับตลาดซื้อขายของยูไนเต็ดในเดือนมกราคมแน่นอนจากที่เดวิดออนสตีนบอกนะครับ วิเวลเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสามารถในการพาหลายสโมสรเนี่ยเสริมทัพขุมกำลังคนเก่งเข้ามาแล้วตั้งแต่สมัยที่อยู่กับเชลซีแล้วก็ซาวบวกนะครับ ผลงานโดดเด่นที่เคยทำได้เช่นอาร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ไปซาวบวกนะครับ แพสซันดาก้าไปที่ซาวบวกนะครับเบนจามินเซสโก้ก็ไปซาวบวกเหมือนกัน ในส่วนของดาก้าเนี่ยก็ตอนนี้อยู่เลสเตอร์แล้วนะครับ กวาดิโอไปไลป์ซิกในตอนนั้น ตอนนี้อยู่กับแมนซิตี้นะครับ เช่นเดียวกับติโมแวร์เนอร์ที่เคยไปไลป์ซิกตอนนี้มีสัญญาอยู่กับสเปอร์นะครับ ส่วนฝั่งขาออกที่น่าสนใจก็หลายๆดีลเลยเช่นโคนาเต้ไปลิเวอร์พูลครับ อูปาเมกาโนไปบาเยิร์น ฮาแลนด์ไปดอร์ทมุนด์นะครับเกต้าไปลิเวอร์พูลรวมถึงโอปาเมกาโนไปไลป์ซิกด้วย ย้อนกลับไปก็คือไฮดาร่าไปไลป์ซิกสังเกตดูคริสโตเฟอร์วิเวลเนี่ยจะมีส่วนร่วมกับในตลาด รอบยุโรปนะครับและเขาก็มีฝีมือในการเจรจาซื้อขาย เป็นคนที่ทำงานกับยูไนเต็ดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็จะมีบทบาทหน้าที่ในช่วง สำคัญของตลาดเดือนมกราคมจนไปถึงซัมเมอร์นี้ การที่แดนแอชเวิร์ธออกจากทีมไปเนี่ยลอรี่วิเวลก็ให้ข้อมูลอัปเดตเมื่อวานนี้นะครับสรุปกันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเผื่อท่านไหนยังไม่ทราบนะครับเหตุผลหลักๆสามข้อนะครับแอชเวิร์ธก็ต้องการจ้างบริษัทด้านข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ stat เพื่อประเมินว่า จะเอาโค้ชคนไหนเข้ามาทำหน้าที่แทนเอริกเทนฮากดีซึ่งเซอร์จิมเนี่ยไม่เห็นด้วยครับเขาคิดว่าแอชเวิร์ธควรจะเป็นคนที่คัดสรรโค้ชคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่ไม่เห็นด้วยกับการที่ต้องไปจ้างงานซ้ำซ้อนเรื่องของบริษัทภายนอกเข้ามาดูแลเรื่องนี้นะครับอย่างที่สองคือแอชเวิร์ธเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแทบไม่ได้มีส่วนร่วมกับการเลือกผู้จัดการทีมคนใหม่หรือว่าโค้ชคนใหม่เข้ามาครับเพราะสุดท้ายรูเบนโอมาริมที่เข้ามาเป็นกุนซือหรือว่าเฮดโค้ชคนใหม่เนี่ย เป็นความเห็นของโอมาเบรดาที่ชี้ชัดเข้ามาว่าอยากได้ โอมาริมเข้ามาคุมทีมนะครับซึ่งเบรดาก็บินไปเจรจากับโอมาริมที่โปรตุเกสด้วยตัวเอง อย่างที่สามก็คือแอชเวิร์ธเนี่ย ถูกมองจากเซอร์จิมว่าพยายามใช้ connection ของตัวเองเลือกโค้ช คนใหม่เข้ามาแทนเทนฮากในก่อนหน้านี้นะครับเขาเสนอชื่อทั้งมาโกซิวาเอ็ดดี้ฮาว โทมัสแฟรงค์หรือแม้กระทั่งแกรมพอตเตอร์ ให้เข้ามาคุมทีมแทนเทนฮากซึ่งเซอร์จิมเนี่ยไม่ค่อยประทับใจในเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะว่าแอชเวิร์ธไม่ได้เสนอเหตุผลที่ชัดเจนว่าเขาเลือกกลุ่มคนเหล่านี้เพราะอะไรก็เลยตีความไปว่าอาจจะเลือกเพราะ connection ของตัวเองอีกอย่างก็คือทั้งสี่คนเนี่ยเซอร์จิมไม่ได้ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับเพราะว่ามองว่าโค้ชคนใหม่ควรจะมีเสน่ห์เฉพาะตัวหรือว่าคนที่มีฝีมือการันตีมากกว่านี้ในการเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตอนนี้ก็มีความกังวลภายในสโมสรนะครับว่าสิ่งที่เซอร์จิมและเอเนออสทำเนี่ยจะส่งผลกระทบไปถึงคนอื่นด้วยหรือเปล่ากับเจ้าหน้าที่ ที่ทำงานในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รายงานจากเจมส์ซักเกอร์นักข่าวเทเลกราฟบอกว่าการที่เซอร์จิมไล่แดนแอชเวิร์ธออกจากไร้ความปราณี เพียงแค่ทำงานมาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าวันนะครับก็ทำให้เจ้าที่หลายๆส่วนในสโมสรเนี่ยดูจะตกตะลึงไปเหมือนกันและไม่ค่อยสบายใจกังวลกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองหรือเปล่า แหล่งข่าวภายในทีมก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่า ถ้าบอร์ดบริหารเนี่ยทำแบบนั้นกับผู้อำนวยการกีฬาที่จ้างมาด้วยเงินมหาศาลและพอผ่านไปห้าเดือนก็เอาออกไปซะอย่างนั้นครับแล้วพวกเราที่เหลือในสโมสรจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านี่คือเจ้าที่คนหนึ่งภายในทีมเนี่ยแสดงความเป็นห่วงออกมาแล้วก็กังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับด้านเซอร์จิมเรดคลิฟ ที่แสดงความเห็นเรื่องนี้เหมือนกันเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ อะไรทั้งหมดนะครับแต่รู้สึกสบายใจที่เรากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วถามว่าผมมีส่วนร่วมไหมเนี่ยผมมีส่วนร่วมในเรื่องสำคัญสำคัญส่วนใหญ่แต่ท้ายที่สุดผมก็ได้เข้าใจเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจเหล่านั้น และคลิปได้บอกต่อไปว่าในทีมในตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบ เราเคยทำผิดพลาดหนึ่งหรือสองครั้งก่อนหน้านี้แต่ดีขึ้นมาเมื่อเปรียบเทียบกับที่เราเคยทำที่นีชครับแล้วก็โลซานสปอร์ตตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพื่อพาให้ทีมเนี่ยก้าวไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้นครับถ้าคุณหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ยากลำบากบางอย่างเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยตอนนี้บรรยากาศของยูไนเต็ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตั้งแต่การเลิกจ้างเจ้าหน้าที่สองร้อยห้าสิบคนมีการลดต้นทุนต่างๆนานานะครับแต่ว่าการมองเห็นความสามารถของโอมาเบอร์ด้า วิสัยทัศน์ที่เป็น ซี อี โอ เนี่ยดูจะได้รับการชื่นชมจากคนภายในทีมข้อมูลจาก The Athletic เพิ่มเติมก็บอกว่าจริงๆแล้วสัญญาณเรื่องการเอาแอชเวิร์ดออกจากทีมไปเนี่ยบ่งชี้ตั้งแต่ตอนเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับตอนนั้นมีการประชุมบอร์ดบริหาร ของยูไนเต็ดแต่ว่าไม่มีแอชเวิร์ดในการประชุมในครั้งนั้น ทำให้หลายคนมองว่าสัญญาณเตือนช่วงนั้นที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องตำแหน่งแอชเวิร์ดได้เกิดขึ้นแล้ว มาดูความคิดเห็นของเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์กันบ้างที่พูดถึงการเข้ามาของรูเบน อโมริมครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสโมสร ฟานเดอร์ซาร์ก็บอกว่าการมีเวลาให้โค้ชเป็นเรื่องที่ดีเสมอครับแต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง เขาก็ต้องทำหน้าที่หรือผลงานให้ได้ด้วยผมมั่นใจว่าผลงานจะออกมาดีนะตอนนี้พวกเขาเล่นด้วยระบบใหม่คือ สาม สี่ สาม แต่ว่าแน่นอนเลยโค้ชต้องการนักเตะใหม่เข้ามาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คนในช่วงเดือนมกราคมสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการพูดคุยกับคนใหญ่คนโตในทีมครับผู้บริการเทคนิค แล้วก็ดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแทนที่กับสิ่งที่ขาดหายไปหรือเพิ่มเติมสิ่งต่างๆเข้ามาสู่ทีม ฟานเดอร์ซาร์ได้ชื่นชมรูเบน อโมริมด้วยบอกว่าเคยเจอกันเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนครับ แล้วก็ ภาษาอังกฤษของเขาดีมากๆแต่ว่าผมไม่ได้ติดตาม Sporting Lisbon อยู่ตลอดแต่ก็แน่ใจว่าคนในทีมเนี่ยทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุดเพื่อหาคนที่สืบทอดตำแหน่งผู้จัดการทีมนะครับหวังว่าเขาจะนำความสำเร็จมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้การสรรหาบุคลากรที่จะเข้ามาทำหน้าที่ผู้อำนวยการกีฬาแทนแดนแอชเวิร์ธเนี่ยก็มีข้อมูลจาก iNews Sport นะครับบอกว่า ยูไนเต็ดไม่ต้องเร่งรีบที่จะหาคนใหม่เข้ามาครับเพราะว่าเจสันวิลค็อกผู้อำนวยการเทคนิคแล้วก็คริสโตเฟอร์วิเวล ผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาเนี่ยทำหน้าที่ดูแลเรื่องนี้ไปก่อนตราบที่ยังหาผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ไม่ได้นะครับแต่ว่าก็มีข้อมูลว่ายูไนเต็ดสนใจหลุยส์คัมโปสครับ เป็นที่ปรึกษาด้านฟุตบอลของเปแอสเชหรือว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับโดยหลุยส์คัมโปสเนี่ยกำลังเนื้อหอมมากๆเพราะว่าอาร์เซนอลก็สนใจอยู่ด้วยเช่นกัน แต่ก็คงต้องมารอดูว่าจะมีการติดต่อเข้าไปจริงจังหรือเปล่าและจะสำรวจทางเลือกอื่นอีกหรือไม่ครับอย่างที่อ้างอิงไปตอนแรกว่ายูไนเต็ดไม่จำเป็นต้องเร่งรีบแต่งตั้งผู้อำนวยการกีฬาเพราะว่าตำแหน่งนี้มีคนทำหน้าที่ สองคนที่พอทดแทนได้ในช่วงตลาดรอบต่อไปนะครับแต่จุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือหลุยส์คัมโปสสัญญากำลังจะหมดกับเปเช่เมื่อจบฤดูกาลนี้นะครับเมื่อถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยก็คงต้องรอดูข้อเสนอต่างๆแล้วก็ความสนใจที่เกิดขึ้นในยุโรปต่อไปเรื่องของข่าวซื้อขายนักเตะฝั่งขาเข้าและออกเนี่ยนะครับลีโอเฟนานก็ให้ความเห็นเรื่องนี้เหมือนกัน บอกว่า บอร์ดบริหารโหดร้ายพอครับที่จะไล่ทีมงานของตัวเองออกไปซึ่งพวกเขาเนี่ยอยู่กับทีมมาหลายปีครับก็หวังว่าเขาจะกล้าพอที่จะเอานักเตะห่วยๆในทีมออกไปด้วยเช่นกันคนที่อยู่ที่นั่นมานานหรือไม่ดีพอเนี่ยก็ควรจะออกจากทีมไปซะนี่คือมุมมองของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับแหล่งข่าวในอังกฤษหลายที่ก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้ายูไนเต็ดจะคว้านักเตะใหม่ในช่วงมกราคม จำเป็นต้องปล่อยนักเตะฝั่งขาออกให้ได้บ้างครับในช่วงมกราคมคนที่มีลิสต์รายชื่ออยู่ก็คือคริสเตียน เอริคเซ่นที่สัญญากำลังจะหมดในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนะครับถ้าหาทางขายในช่วงมกรานี้ได้ก็คงจะได้เงินประมาณนึงและก็มีข่าวว่ายูไนเต็ดสนใจที่จะปล่อยแอนโทนีออกจากทีมด้วยก็ต้องรอดูว่าสองคนนี้จะได้ย้ายหรือเปล่าหรือว่าจะอยู่กับทีมจนจบซีซั่น อีกหนึ่งคนที่เชื่อมโยงกับฝั่งขาออกจากรายงานของเบนจาคอบก็คือเดียโก้ดาโลครับเรอัลมาดริดเนี่ยสนใจ ดาโลที่ดึงไปร่วมทีมนะครับแหล่งข่าวบอกว่าแมนยูไนเต็ด ยืนยันว่าจะไม่ขายดาโล แต่ว่า คนในทีมหรือว่าคนใกล้ชิดของมาดริดเนี่ยก็เชื่อว่าการยื่นข้อเสนอประมาณสี่สิบห้าล้านปอนด์ อาจจะพอเปลี่ยนใจให้ยูไนเต็ดปล่อย ออกจากทีมได้นะครับซึ่งตอนนี้อโมริมก็ลังเลเหมือนกันว่าจะปล่อยดาโลหรือไม่ปล่อยดีทุกคนอยากให้ปล่อยหรือว่าไม่อยากให้ปล่อยก็ลองพิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับนอกจากเดียโก้ดาโลแล้วยูไนเต็ดไม่ปิดโอกาสที่จะขายมาคัสแรชฟอร์ดออกจากทีมนะครับตามรายงานของฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กยูไนเต็ดพร้อมพิจารณารับฟังข้อเสนออย่างช้าสุดในช่วงซัมเมอร์นี้หากมีทีมใดที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาพวกเขาก็พร้อมจะปล่อยโดยประเด็นสำคัญคือการลดภาระค่าเหนื่อยที่สูงมากของแรชชี่ครับจะทำให้ยูไนเต็ดลดภาระค่าใช้จ่ายลงไปได้เยอะในเรื่องของกฎการเงิน เอฟ เอฟ พี หรือว่า พี เอส อาร์ นะครับที่มีปัญหาอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้ตั้งแต่ฤดูกาลที่เอริก เทน ฮากเข้ามาคุมทีม ปัจจุบันแรชฟอร์ดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับแล้วก็มีสัญญายาวกับยูไนเต็ดถึง สองพันยี่สิบแปด น่าจะขายได้ราคาพอสมควรแต่คงไม่ถึง หนึ่งร้อย ล้านแบบที่เคยตั้งเอาไว้เมื่อหลายฤดูกาลก่อนมาดูดีลใหม่หนึ่งดีลที่มีการเปิดตัวหรือว่ามีรูปออกมาจากใน Twitter นี่ครับแล้วก็เป็น ข้อมูลที่แชร์ต่อๆกันมาครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่ยังไม่เคยมีสังกัดสโมสรมาก่อนเลยนะครับแต่ว่าแมวมองของยูไนเต็ดเนี่ยไปเจอมาแล้วก็ประทับใจในฝีเท้าส่งเรื่องขึ้นไปที่สโมสรแล้วก็ได้รับการเซ็นสัญญาล่าสุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็คือเอมมานูเอลซีโร่ครับเป็นนักเตะอนาคตไกลนะครับเคยเล่นให้กับ Academy ของ Creative Football นะครับตอนนี้ถูกยืนยันแล้วว่ามาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมีรูปออกมาแล้วคนที่ไปเจอเขาก็คือ จามาเจเลตนะครับเป็นแมวมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับการค้นหานักเตะในภาคใต้ของอังกฤษนะครับจากข้อมูลที่ออกมาเขาเคยทำงานกับคริสตัลพาเลซด้วย เอมิเรลซีโร่เนี่ยปัจจุบันอายุ สิบสี่ ปีนะครับเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์แล้วก็เป็นที่ประทับใจของ Academy Creative Football เป็นอย่างมากและดีลนี้ก็บอกบอกว่ายูไนเต็ดน่าจะสร้างทีมเพื่ออนาคตอีกหลายปีเลยเพราะว่าเป็นการเซ็นผู้เล่นที่ไม่เคยอยู่ในสโมสรมาก่อนแสดงว่าประทับใจฝีเท้าครับแล้วก็คงรอดูการขึ้นมาชุด ยู สิบหก หรือว่า ยู สิบแปด ในอนาคตหวังว่าจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการติดตามทีมรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ขออภัยเรื่องเสียงด้วยที่ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้สักคนละหนึ่งครั้งสำหรับแฟนๆปีศาจแดงรวมถึงแฟนฟุตบอลที่เข้ามาเจอกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ